เอาครับมาดูไฮไลท์ที่เกิดขึ้นกันครับนี่ครับ ประตูแรกครับเป็นราชวินิตบางแก้วครับ จากธีรศิลป์เกตแก้วจินดาวงศ์ครับและหลังจากนั้นนี่ ตีเสมอได้สำเร็จครับภัทรบพิตรครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับจากลูกยิงของณัฐกรรัตนสุวรรณครับ แล้วช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ภัทรบพิตรครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับจากลูกยิงของณัฐกรรัตนสุวรรณคนเดิมครับ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วย สกอร์นี้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับแต่หลังจากนั้นครับครึ่งหลังเริ่มมาได้แป๊บเดียวครับเกิดจากความผิดพลาดของผู้เล่น ราชวินิตบางแก้วครับแล้ว กลายเป็นภัทรบพิตรครับลงโทษครับ แล้วก็ณัฐกรรัตนสุวรรณนี่ไม่พลาดครับทำแฮตทริกได้สำเร็จครับและหลังจากนั้นนี่ธนากรกวีกมลชาติครับทำประตูได้แล้วจังหวะนี้ครับ สุวรรณภูมิเงินหลวงครับโดนใบแดงครับ ไปแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษครับ ก็ไม่มีทางเลือกครับแล้วก็จุดโทษลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ ธนากรกวีกมลชาติครับ โค้ชอานนท์ครับก็ สบายใจขึ้นเยอะครับและหลังจากนั้นครับ ก็มาได้ประตูอีกครับ คนเดิมครับธนากรกวีกมลชาติครับก็แฮตทริกคนที่สองครับ ต่อจากณัฐกรครับและลูกนี้ครับลูกที่เจ็ดครับ ลูกยิงของกฤตภาสหนูแย้มครับ
ครับ
ก่อนที่จะจบ การแข่งขันด้วยการที่ภัทรบพิตรครับเอาชนะราชวินิตบางแก้วไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งครับคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬา เจ็ด เอช ดี สองพันยี่สิบสี่ ไปครองครับ นี่คือทีมที่ดีที่สุดครับในปีนี้ครับในการคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนครับ
ใช่แล้วครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับโอ้โหทีมนี้
แน่นอน และที่
เรียกว่าครบเครื่องนะครับปีนี้
และที่สำคัญนะครับในปีหน้าครับเราจะ จัดแบบโอเพ่นนะครับก็รอติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้
ครับ ครับ ในส่วนของการถ่ายทอดสดครับแชมป์กีฬา
เราสองคน
เจ็ด เอช ดี แชมป์ครับ สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศในวันนี้ก็ได้แชมป์แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่การแข่งขันในวันแรกจนถึงวันนี้ครับแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้าครับเราสองคนครับแอนอาร์ตและแอตต้นต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ